สบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้มาพบกับสองสแลบรรณาซูหนึ่งนะทุกคน ไปลงคลิปไปไล่มือเติมนะทุกคน บ่ได้ว่าง ช่วงนี้บ่ค่อยว่างเพราะว่าเอื้อยออกลูกนะทุกคนอยู่ห้องหมอเนาะถ้าต้องสแลไปนอนเผาเนาะทุกคนถ้าก็ไปนอนเผาเนาะสองคืนละ ประมาณอีก สามสี่มื้อเนาะทุกคนจึงได้ออกแต่ห้องหมอเนาะ มื้อนี้ก็เลยขึ้นมาเนาะตอนเช้าก็เข้าตลาดมียายปอกสิไปอาบน้ำ <laughs> ลูกศิษย์นะ
ตายครับ
แวะตลาดก็เลยซื้อตลาดก็เลยซื้อปลาหมึกมาสิมาตำเนาะทุกคน
เด้มีอันนี้น้ำ
งานตำ นี่เพีย
นี่
มันเพีย
อาหารป่า
ของปลาบ่ จ้ะปลามาเบิ่ง
บาง โลกแน่
นี่เนาะทุกคน
บางถือแห่ดง
อันนี้ก็เอิญมาบางเนาะแม่ มันถือแหว ก็จะเอาไปให้ไปดงก็จะก็จะใส่แหวไว้เนาะทุกคน มันถือ มีนกพร้อม
ตับเราถือตับ
ไป มาหาเมียเวิร์น
ปิ้งมันบ่
ปะบ่แลก็ได้ลวกเอาบ่แลเออบ่แลก็ได้ลวกแล้วก็ซอยตำถ้าไปซื้อกระปุ่นมา
ฮะ ลวกเอาบ่ แหน่มันก็บ่งามแท้
ลวกเป็น
อืม
กิน
วีโลดไม่เห็ดนะ
ลวกเป็นแบบนี้ลวก
อือใหญ่ๆนี่นะ
อ่า
อ่าจ้ะ
นี่ มีเวิร์นซอยบ่แล้วบ่เป็นโตแล้ว
เดี๋ยวแม่ยายเวิร์นว่าเพิ่นว่าสิปิ้งร้านมาบอกซะเห็นบ่
อ่ะลวกเอา อ่ะลวกเดี๋ยวไปซื้อกระปุ่นมาเฮาตำกิน งานตำอีกแล้วทุกคนนะ ส่วนนี้บ่ค่อยหลอกทงเด้อปานใดเด้อ
มันแดด
ไก่สิฮอดยามหน้าซะก่อนจึงออก
มันแดดหลาย
บ่ค่อยวางปานใดแดดก็แดดแห้งทุกคนเลยยาม จะหน่อยมื้อแลงซะแหละก็ได้ลงไปห้องหมออีกคือเก่า นี่ ไผก็มีปอกดังละ
จะทายเอากูเด้อกูบ่ได้อาบน้ำกูบ่ทันได้ลูก
มีปอกว่าถ้าละอาบน้ำเนี่ย
ค่อยต่างมันเอาออกอยู่บ่ค่อยต่างมัน
คือตวง
เอาออกแล้วอันนี้มันน่ะป้าจะบ่แก้ออกมาเขียวมันน่ะ
จ้ะ แขว อืม
แก้เขียวมันออกก่อนได้
ไปกินก็สิว่าหยามเพียงปักเนาะ
ตวงถือครับ
แก้เขียวเฮาเฮาเฮ็ดเฮายังแก้อันนี้แก้อันนี้อันนั้นนี่นะเฮ็ดอันเล็บมือ
กูก็เอาแต่แขวใหญ่เพิ่นออก
แก้เขียวมันออกนะทุกคนบ่ฮู้ว่าเขียวหรือตีนมันก็จะ มันยุ้มไปนะ
ตีนแล้วนี่นะ
อ่ามีเวิร์นเฮ็ดจะหน่อยไปซื้อกระปุ่น
ไม่ใช่เพิ่นบ่จักคิดว่าต่างมันมาใส่หลายคู่เลย <laughs> ปลาหมึกใส่ต่างหลายคู่
ต่างมีเวิร์นวะ ถ้าเลยนอนซ้อคือเลยเด้อทุกคนเด้อมือกองทางนี้นะ ซีเบอร์เบอร์แน่
เคยจะกินบ่
กินเรื่อยๆงานตำลวกมื้อค่ะนะ
เคยได้ บวงบาง
งานต่ำนะมีคือมือได้ทุกคนเลย บ่ขาด
เอาพึ่งมันออกแล้วพึ่งมันออกมันตายนะ
สลายขาดสะต่ำผู้ดีใจขาด
ไว้ต้มตอนเพลเด้อนี่เด้อ
ให้ยังสิลงไปเอามองในน้ำลงไปให้เขาอีก
อืม
กินอยู่เพิ่น
มันบ่แล้วมันกันเอาผี
เรื่องตำเรื่องเจียวปลาแดกน่ะสุดยอด
แก้วสม
กันเอาผีมันออกมาก่อนนี่
นี่ <laughs> เฮ็ดเวีย
อ่ามาทายเอา
อู้เนี่ยมียายปอเพิ่นไปจัดให้เบิ่ง <laughs> ไปอาบน้ำมันจ้ะ เอาปีมันออกเพิ่นนะ มันเรียกกับป้าเขาเอิ้นน่ะลืมแล้ว บาง ต้มใส่ไก่บ่ก็จะเห็นน่ะ
บางต้มใส่ไก่
ได้อันกับปืนกับ
ต้มใส่ไก่
หายออก บ่เอาออกให้เลี้ยงลูกอ่ะ
นี่เนาะทุกคน
ตีบอกไปแล้วก็เมื่อแหละ
หมอโพสแล้วมีเวิร์นซอยแล้วมีกุ้งจังน้อยทุกคนซื้อมาตอนนี้มีกุ้งน้อยหนึ่งเนาะอ่ะมีเวิร์นลวก
ไม่พูดเลยแหละ มันไม่ได้จ้ะตัวบาง
ตัวใหญ่ตัว อันนี้แหละบาง
อ่ะลงละ
อันนี้แหละเพิ่นว่าบางเห็นบ่นี่นี่นะบาง
อุ้ยลงบาทเดียวลงแล้วลูก
ยังมาเลยอายุกับบาง
นี่
ทีมงานซุ่มแซ่บผู้เฒ่าเด้อมีเด้อ
อยากเห็นบางอยู่เวลาต้มต้มใส่ไก่ได้อันนี้นะ
โอ้
อ่ะ
จังแซ่บ
ย
ต้มแต่มันน่ะมันขม
อ่ะขึ้นมา
บ่เป็นหยังสุดใจไกล
ต้มแต่มันซื่อๆน่ะขมต้องเอาไก่มาต้มใส่จังแซ่บอร่อย
อืม
อยู่ไกลไม่เสียแหละ
อ่ะ ลวกลงเบิดแล้วนะ
ไว้มาขายให้ก่อนได้บ่ดี
แนะ
เออเบิ่งห้าสิเอานะให้อาจารย์ให้
เด้มาเลยว่าของกันแหละมัน
เอาจารย์มาก่อนจะปรุง
อาจารย์ให้มีไงเบิ่น
เออ
มาถา
อาจารย์
ไม่
พี่อ่ะ
มาอ่ะ
แต่สะดวกเชื่อไว้ได้ประมาณนี้
บ่ ลวกเข้ามากิน้
โอ ยโยพอแล้วบัดกินอย่างอันนี้เจ้าหน่อยผู้นึงยังผู้นึงมาอ้ายตายไปได้ลูก
ถ้ากินแล้วตำ อ่า เอาใส่
ของหมอเอาปลาหมึกลวกลงก่อนกุ้งบอก
มาแล้วเอากุ้งก่อนนั้นจังบ่
ลวกกุ้งก่อนได้มีไงเบิ่นนะ
สุกแล้ววะจ๊ะ
อ้าวเอาใส่
โอ้ยมันก็นี่เลย
นี่
กุ้งมานี่
เอาปลาหมึกลงมานะ
ไหว้เสียมันนี่ไหว้เสีย
ป่งไว้เถิงหันละ
เขาหูจักอยู่เหรอ
อ่า
โอ้ยทุกคน
นี่เนาะทุกคน
ลวกกันทุกคนติดตาม ลิ้นอยู่ไหนเลยลูก
มันแล้วกัน
อ่า
กินเพื่ออะไรเนี่ย
มันแล้วกันสีเทายังลังอันนี้
นี่ ใส่ผ้าหมอให้นะถ้าบ่อัดไว้บ่
หมดเลย
เอาโฮมเด้อเอาโฮมเด้อลิ้นน้ำ
เอาเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เอาคืนแล้วลูกอันนี้นะ
ได้นี่มันเหาะ
ล้วงเฮิงก็ได้ให้มันอันนี้นะ
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ยอีแหลมติดตาม
ให้มันซุกข้างๆบอก
นี่เนาะทุกคน
มันนี่ ยังว่าได้หู
ที่เป็นตามันนั่นตาม
ยันบ่ซุกผมบอก
ล้วงเฮิงเลยถ้ายังล้วงเฮิงถ้ามักล้วงเฮิง
โอ้ย
นี่
เหนื่อยเลย
นี่เนาะทุกคนปลาหมึกนิดนึงแล้วก็กุ้งน้อยหนึ่งนะ
กูก็เป็นตะเสะเฮ้ย
ซุ่มแซ่บผู้เฒ่าเด็กหน่อยสองตัว
นี่ตัวใหญ่
อ่ะซื้อไปอะไรงานตัวดูสบายดีดู
มากินเถอะลูก เดี๋ยวสิได้หลายเนาะ
สบายดีดู หัวอ่ะสบายดีดูสบายดี เอฟ ซี ดู อ่ะสบายดีดูสบายดีมาดูเอออ่ะสบายดี
ขาย จ่าจะก่อน ว่าได้ปลูก
สบายดีมาดูฮะ
น้ำซื้อนะแม่ซื้อยัง
อ่ะสบายดีดูไอ
คอยชื่อใจมันนั่งว่า
อาจีสบายดีดูสบายดีดูเอาไปเกินนะ
เรายังเป็น
เกิน กินแบบนั้นถั่วดินบ่
เออถ้าเด่นมาก
อ้าว
พ่อได้ได้
พ่อแล้วก็เอาคืนละ
ถูกไปแน่นอนนะมันหกห่อนได้แล้วเนาะก่อน
ใส่จานใส่บอลเดียวก็ได้
มึงแม่ค่ะเจ้านะมาให้อูมาให้
บ่จ้า
แล้วก็ซอยซอยแล้วก็ตำ
อุ่น
เมื่อเสีย ไปยังไง
เอาคืนแล้วคือว่า
อ่ะ
ว่าอย่างนั่งแหละไม่ดีหายไปบ้า
ปลาหมึก
นี่
ผ่าน แย่มันลินมันลินอันปุ่มที่ว่าสิโทโทนี้ไปหาเขามันบ่เห็น
นี่เนาะทุกคน กินซ้ำมีงบ <laughs> กุกนั่นนึงงบหน่อย
นี่แหละก็บ่ได้บ่เห็นบ่เป็น
ไอ้เพื่อนมันข้าวข้าวมา
มันบ่เห็น
นี่ อืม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 
แน่
โยเนียนิดน้อยนะทุกคนหลายคน อยู่หลายคน
พูดแม่
ก็เด็กหน่อยว่าก็เด็กหน่อยในปากเปียก
ได้บ่ได้ ยำไปเลยก็เอาหน่อยนึงอ่ะ กินแล้วมันเหี่ยว
เมื่อไร
เบิด
เมื่อไรมาซอย
เปิดมาขายหนุ่มนะ
ซอยจากกระซัง
แต่ลองเหรอ ได้ไหนนะ
มา
อัน
ต้องนกต้องบาง
ช่วงบาง
อ่าไม่ใช่เบิร์นซอย
เจ็ดสิบ
บ่รู้ร้านไหน
เสลียงนะ
เออบอซอยแบบซอยแบบได้ก็ได้อ่ะ
บางตัวนึง
เสลียงก็ได้อ่ะให้เรา
บางสอง
เสลียงแล้วมันจังเป็นตาแสบ
อ่ะ
อืมบางกะควบหาเนี่ย
หน่อยไปบ่จ๊ะ
แต่หนวดได้มือนั่น
นี่เนาะทุกคน เดี๋ยวสแลจะเป็นคนตำไม่ใช่เบิร์นเป็นคนลวกคนซอย
ไปพัก ไปแก้ว
อืม
เฮ็ดได้หลายป่านนี้กันมันคมกัน
ไปมาก กันได้
มัน
อืม
ไปล่าง
ต้มชุดนั่นนะกันลากสีออกคือ
บางก็ไปล่าง
ยัวเยีย
บัก
ขี่
เนี่ยจักหน่อย
โบ
มันออกมันจำ
นะทุกคนนะ
อ้าว
บ่ได้เป็น
คนหลาย
คือบักโบพอมันคือหายกัน
เพียง
ผู้สาวคนมาซุ่มกัน
บ่แซ่
ทีมแจ้งเอาใส่หมอกันว่าจะใส่
ซุ่มแซวผู้สาวเด้อเมเด้
ของ
พวก
อมึงดู
ละไม้แล้วซื้อมาให้ก็คือมันเป็นซัด
เจ้า
เป็นหมูกับ
มาแล้วเลยเอามาละกินแล้ว
มันเหลือ แล้วบางจุ๊บเก็ตเอาใหายลุงโก
เพิ่นว่า อันบ่จักของแสบของนัวเพิ่นนางสิแหละได้บัดนี้เอา
เอา
เอาขี่มันออกระเบิดแล้วความแสบมันนั่น
มาอีกแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบอก
เขามาแจกมาขี่มันอ่า
นี่
อันว่าวันนั้น
กันกินกินดอกกันนะ
มันเยอะก็ ก็ห่อกันเด้เพิ่นว่าบ่
ห่อ
นี่ทุกคน
จักของแสบของนัวอื้อเพิ่นว่า คนกินบ่เป็น
โลหายไปเก็ตไหนท้องโลเอาบางเมื่อก็ขอเอาก็หอกเมื่อไหร่
เอา
แม่แล้วว้ายแม่แล้วบอกกินตั้งเดือนคนละ
เอา
เอาไปยังป๊อกคุณแน่ ตอนนั้นเขาเอาแล่นมาทุกคนก่อยกินเขาเรียกผมมาแต่นี่ล่ะ แล่นไข่กับปลาจะป๊อกคุณแน่
ซอยจะซอยนี่เนาะ
อย่าปาก
สแลสิเป็น คนตำได้ปะเนี่ยนะ
เพื่อสิมาจำ
ห้าวและสิตำ <laughs> ตำเอง
เพื่อสิทายให้ แน่มือกันน่ะ
เมีย
โอ้ยยังบ่ทันแล้ว
เอาไป
จับเกาะ
หัวนี่นะทีมกันบอกให้ทีม
เปลี่ยนกันเป็นมือกล่องแน่เนาะเปลี่ยนกันกินแล้วเหรอ
ทำพวกมันทีมไปที่มาให้ไปล้างพ่อนะ
จับแต่กล่องแล้วก็บอกกินน้ำมูแหละ
เออ เปลี่ยนกันเป็นมือกล่องเลย
น่าอีกแล้ว
เย่เอ้ยเย่แม่ง
ปวดน้อยงมีเนาะอ่าเออบีบมาลูก
เอา
ไปเย่ที่จะจักจันมาเลย
ใส่
โอ้ยเยอะเลี้ยงพวกมัน
อืมทุกคน
ไม่กินแกงหมูหลักหมูกับเที่ยวกินจากที่ชนะ สดแกงหมู
น้ำจิ้มมันสไลก็ซื้อมานะน้ำจิ้มซีฟู้ด
แป้งละนัวอยู่ละ
โอ้ย
แต่ว่าทำมางานตำ <laughs> เพราะอยากจิ้มมากะจิ้ม
แต่บลวกเท่านั้นบ่พอโล
อันนี้คือแล้วเท่านั้นนะ
มันเป็นนั่นน่ะลองอีกค่ะเดี๋ยวพ่นหมอพ่น
มันบ่คัก
อ่ามันยังเพิ่นมันบอกค้ามยังแล้วอีกลวกอีก
อืมแต่ว่าที่ว่าอาบน้ำแล้วมันแตกโตแท้
ซอย หนวดมัน
สองแล้วสามแล้วคอยน่ะ
มากินหนวดนี้มาแล้วมันจึงเสีย
สีมันบ่คัก
เมื่อ
ลาบแล้วไปจนพุ่น
อืม
อืมอะไรมาข้างอาบเดี๋ยวเมื่ออาบอ่ะ
อย่าจับแหวนหยบ
มันหกไก่แล้วลูกมันหกแล้วมันหก
อย่า
มันยังเลื้องนะไม่ใช่มันยังเลื้องนะ
มาจะเบิ่งคนเจ็บคนโซ่เจ็บหัว
เออ
อีนางซอน
เออ
เออเนี่ย เนี่ยลุงไล่
มันยังเลื้องแตงตัวงามได้มันเนี่ย
มาแต่เฮือนบุญมันยังเลี้ยงน่ะพี่น้อง มาแต่เฮือนบุญแล้ว
คืออยากไล่ดอกคือเดียวเนาะคนละสียืนใกล้กันนะ
เด้เด้อีนี่มาหลีน้ำชื่อหาย
เจ้าพิมพ์
อันนี้นะสาวอิงอิงเนาะอิงอิง
ได้ อีมาเลยลูก
เอามากินนี่
มาถ่ายกินตามด้วยซะหน่อย
กินมันที่ดินนี่
ข้าวสิตำเดี๋ยวจะไปเลี้ยงจะตำอันนี้
ตั้ม
อ่าให้มียาเบิร์นเป็นมือกลองอ่ะ
ได้แล้วบอกได้มานี่นะก็ได้
กินเอากิน
มีทั้งบานมีทั้งตั้ม
กินกินไหมเอง
อืม
เปลี่ยนมือกอกเลยเด้อพี่น้องไม่ใช่เวิร์นได้อมาเนี่ยนะ
ซุ่มแซ่บผู้สาวแล้วมีอย่างยัวเยียยัวเยีย
ฮะ อ่าวันนี้ซะแหล่เป็น
เอาหน่อยไหมเอ็ม เอาน้ำตาลก็หนึ่ง
กุ๊กเด้อมื้อนี้เด้อเพิ่นสิเป็นกุ๊กแล้วให้แม่ใหญ่เวิร์นน่ะเป็นมือกลองให้บัดนี้นะ
แล้วทั้งได้ ออกล่าเมื่อยแล้ว
พี่ป้านี่ค่ะ
เห็นบ่นี่มีหนึ่งเข่า
น้อยน้อย แม่เวน่ะ
มีหนึ่งเข่าน้ำนี่
แม่
ย่าน
เด้เด้ใจน่ะ
แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นย่านบ่พอกินมื้อนี้นะเพิ่นซุ่มแซวหลายเพิ่นว่าหนึ่งเข่าเพิ่ม
อืม
นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังถอนขนนก ถอนขนนกหน่อยกำลังสิทอดนก
อันลูกมาเสียสิ อันลูกมาเสียเออนั่นน่ะ
เป็นเซฟได้ทุกคนเลยบัดนี้นะยัวเยียนี่จังน้อยเด็กน้อยหายหยอกอ่ะ มีเวอร์นี่เป็นมือกล่อง พ่อเอาบะเพชรเด็กหน่อยกินน้ำ ตั้งพริกก่อนเจ้าน้ำมันจะไปเลยลงไป
คันหมีแม่คันหมีเพียงเยอะเนี่ยแห้งหายผัก
อืม
แม่มันสิเมื่อฟ้าแล้วบัดนี้มันสิเมื่อฟ้าแล้วบัดนี้
ให้มันเค็ม
น้ำเพียงมันเกี่ยว
เพิ่นแนมหาพอเบิ่งพอเว่ง
แน่มาหมู่อ่ะ
เป็นนัวทุกคนสไลด์โนไลด์สน้อยน้อย
จ้ามาถ่ายคลิปนั่นสลัดสลัดแม่จ้า
มาสบายดีมาถ่ายกินกุ้งทีมา นี่นี่มาถ่ายกินกุ้ง
ถ่ายคลิป
อย่าหายนั่งอยู่
มันเมื่อก็จะเมื่อน้ำมันได้ป่ะ
สบายดี เอฟ ซี นะแม่
ถ่ายคลิปก็ไล่ไล่น้ำตาละหาย
อ่ะนั่งอยู่อ่ะ สำเพลน เศร้าโยเนียแหละมันเนี่ยเมื่อบ่แล้ว
เออเออเออมันเมื่ออะไรอยากหายน้ำอยากเมื่อน้ำได้บัด
จะตำก็จะได้แหละ
เดี๋ยวแต่เพิ่นผู้เดียว
จังบ่งจะลงไปนั่นแหละ
จะหน่อยละ ขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาเครื่องนี่จ้ะ
มันใช้ฉันนอนเผาอยู่
ไอตีกับปากเกะเอาอยู่นั่น บางทีซุปปานุ้ยก็เจ้าแล้วซุปเจ้ากับเขาก็เจ้ากับเขาไปแว
ก็แหละแหละมันสบายแล้วอยู่ในห้องพิเศษ
ใครอยู่ไหนเอ้ยญี่ปุ่นนั่นลงไปแล้วเราหายอันน้องนั่งอยู่หายจองหายอ่ะ
อืมไม่แอร์ไม่เออครับเนี่ย กันบ่ไปเด้อกันไปเป็นวิ่งเป็นบ่ลงไปเลยเด้อ
อ่ะเอาค่ะ ประเดี๋ยวค่ะน่ะฟ้าเหลืองคือเก่า
นวดแน่
ฟ้าเหลืองคือเก่าประเดี๋ยวค่ะน่ะ
นี่แม่นมา น่ะห้องกูหายไว้ไว้
มันใส่สไลด์มันเค็มจะได้มันเค็มมันเค็มได้พี่น้อง
ไล่สวน
มันเก่งนะจริง ไปลูกไปลูกค่ะไปลูกพอมันก็อยู่ในหาดพอมันก็เอา
โอ้ถ้ากินกุ้งนี่นะใจ
ท้องก็ใหญ่คือกัน ท้องเดียวคือคือเนี่ยสูงแล้วพอมันน่ะเห็นอยู่บ่พอมัน
จะ
เนี่ยตายแล้วพอย่ามันได้น่ะนะ
สมสมหวานหวาน
พอมันน่ะขาตัวรถแบบได้ได้มาน่ะ
หวานๆเลยมัน
แล้วก็ฮือว่าวคือเนี่ยสูงเลยเสียงว่าวเหล่าแล้วก็ฮือท้อง
แม้แต่ไก่ก็ยังมาซุ่มน้ำเบิงคิดเบิงเต็มกันเบิดไก่น้อยไก่ใหญ่
มวนได้เหือนเฮา มวนได้เหือนเฮา
มาเต็มกันอยู่เน้นบอกอุกกระถึก
ประเทศถมลาย
มันเหงามาเดียวบ่มีน้ำ แน่
เสือเอิกนั่นละอันได้เลย
อืมไม่ใช่เวิร์น้ำลายไหลแหละเดี๋ยวเสียงดังจั่วๆนั่นนี่นะ
จะสร้างคิวนะ
หยอกเลยเด้อจ้าหยอกเลยเด้อ
โอ้โหเลยนะ
บอแพ้บ่แม่
สิบโมงแล้วก็แม่เอ๊ะ
ซิม
กันบ่ทันละเผาอัน ตัวสิไปอยู่บ่หานน่ะ
ใส่ได้อีกหน่อยหนึง ไว้
ไปบ้านนี่แหละ
พ่อมัน ปลาหมึกลงแบบนี้เนาะทุกคน
การแหละ เฮ็ดมันสิหก อ่าอ่าอ่า
กระปุ่นก็มีหักบัวเอามันอยู่เอาเดียวกันยุบเอา
ปลาหมึกอันไว้ให้อีใจนี่เด้อจักตอน
ฮะอันเนี้ย
เดี๋ยวมันกินบ่ได้เพชร
อาจารย์มาอาจารย์น้อยมา
ไม่เอาหา ปลาอัน ตั้มใจบ่ เขาตามเหรอเขาเฮ็ดอะไร
ตำฮะตำ
ของแนวตั้มยังว่าตั้ม
บ่เนี่ยก็พูดได้สารลืมบ่
กระปุ่นก็ฮ้อ
กระปุ่นห่อเอา
อ่าน้อยหนึงอ่ะ
หนวดมันนะเอออันนั้นมันนะ
อุ้ยหลายสุดเลย
หนวดตัวเอาแม่จ้ามันกุ้ง
อ่ะอ้าวพ่อมันนี่ลูก อ่าไปนั่ง
อย่าหายเด้อวันนี้เด้อ
มีหายได้หรือยัง
อย่าหายเด้อวันนี้เด้อ
อืมบ่มีไผเห็นนะมันหายหรอปาน
สมแน่นอหมูนี้ปลาเบิด
ตัวอย่างใกล้พวกเลย เชื่องอะ
จักคนจักไก่มวนไอ้กลุ่มนี่นะซุ่มเสะ กุ้งห้าว
มันหอนมามาซาแก้หายแก้แหละบ่
สี่หาโตนะทุกคน กิน
สแหละเพิ่นบอกว่า
กินสงบมิ
อ่า
แก้แหละหรอบ่
เพิ่นบอกป้าว่ากิน
บุญบ้านเฮาวันที่สิบแปดบ่
ตัวหนึ่งหารสองเด้อเพิ่นว่า
ตัวหนึ่งหันสอง
ยัง
ตัวหนึ่งสองคน
เราให้แล้วเคยบุญบุญสงกรานต์แล้วก็เห็ดบ้านเฮา
ตัวหนึ่งสองคนเด้อก็มาคูกันนะ
เธอเธอ
งบเพิ่นน้อยเพิ่นว่า
อืม
ป้าถึงเธอป้าตั้งใจ
ที่สิบแปดพอดีละผ้าขึ้นแล้ว
อื
ต่อเลยแบบนั้น
ม โยกปะเนี่ยนะ
นั่ง บ่แล้วกันอุ่นบ่ไปไว้
คนเอา
กันอยากเผาอันนี้กัน
อืมเสียงหูโคกนะเคสเขะ
เพียงกระปุ่นกับบริชัยบอกคือตามแต่น่ะ
ยุบเอาปวดนะ
ยุบพอเด้
ยุบพออ่ะ
มันแหละจะอุ่นเออเผาอันนี้
เอาอีกแล้ว
มีปอกโอแล้วจะเห็นได้ไหม
บ่แล้วเผาอันนี้เลยบาน
นางคือบ่ตำให้มันน่ะมันจังนัว
หืม
ตำมันเข้ากับอะนะ
มันกับมุนหรอวะกุ้งฮะนะ
กุ้งอะนะเขาเอาลงก่อนเนาะเอาลงน้ำไป
คนเอาก็ได้ คนเอาก็ได้
ผมบอกใบใบหูใบหัวที่ไข่ใหญ่หลวง
อืม
อืม
ลืม ต้มน้ำคนเยอะๆซื่อแหล้ว
แน่
นะแม่จะเห็นได้ไหม
เดี๋ยวไป
แม่จะเห็นได้ไหม
ว่าสิว่า
เพ่หมอเพ่เพียงนะบอกบัดนี้
ไม่ใช่ป๊อกตื่นเต้นแต่
ไม่จะปอกตื่นเต้น
เผาบานก่อนเด้อ ตาบางน่ะเพิ่นมา
ซีมดู
งามงามอันนี้มาและแดดนะบอกว่าของข่อยมาต้นแรงนั่นแดดตองค่ะ
อืม
โอ้
ตะเบงหน่อยหนึ่ง
ชุดใหม่ได้บาง
มีกันมีกันตืมแน่เพราะว่ารสชาติเพิ่นยัง
ถ้าไปซื้อแม่พักกันนะ
บ่กลมกล่อมปานใดพี่น้อง
ซื้อแน่ๆประกอบพักอ่ะกระโตกระเตงนั่นน่ะเด้
เพื่อเพื่อเขากินกับกับปุ่นแน่เด้อ
กระโตกหน่อยเด้ น้ำมันนี่บอกตัวนี้บอกเออตัวนั้นก็ได้ตัวใดก็ได้
ไป ลุยใส่ถาดคือเก่ามัน
มันบ่น้อยบ่นะ
ซื้อไปกับบ้านเข้าไปก็ได้
บ่เนาะ บ่เนาะ
ก็แล้ว มันก็เลยยังไง
ไง
ป้าพักสลัดก็ได้
อืม
กันล่างท้องหนังเลย
น้ำลายแตก
ที่ซื้อออก
อืมแม่เผาอันนี้
เท้าว่ะ
นี่เนาะทุกคน ไปลุย ปอกเห็ดเพียทางนี้นะ
เผา
เผาบาง
พระบาง
ดู
ตัวนึง
มันได้มันไงว่าสิชิมก่อนใส่บวงนั่นเด้
ทางนี้ ทางนี้นะเขาจัดแล้วมีผักพร้อม
เสื้อบวงอ่ะ
แต่บวง
รวมกันว่า
นี่
พูนอยู่
มีแหละ
เนาะทุกคน
อันอยู่อันนั้นนะ
เอามีเบิร์นเสียมด้วยสีมือนะ
แซ่บแซ่บ
อืมชิมก่อนเด้อเบิ่งกระปุนมาก่อนมันยังว่าสิห่อ
เอาตั้งขากล่องไว้ก่อน
อื
<laughs> ตั้งไว้ก่อน
ม เดี๋ยวถ้าให้ตัวเอง
เห็นบ่
จานกับบนมาใส่กระปุนเนาะ
เอาเอา
เห็นอยู่
บวงหวยละไม่น่าเลยพูดอยู่กับ
อ้าวลุย
เอาลูกอ่ะ
ตอนน่ะ เบิ่งเอากระปุกให้โอ้ยออกมาแล้วเนี่ยอ่ะ มียายป๊อกมากินเนี่ย
อ้าวกับปุดมันคือบ่เอาออก กับปุดมันคือบ่เอาออก
เฮ็ดตอนใหญ่พุ่นเนาะ
คือคือบ่อยากคนใดยังไงป๊อกนี่
คือคือบ่อยาก
เอาลุยมีเบิร์น อ้าวน้ำเจียมัน มีเบิร์ด
งับไป
เด้อพี่น้อง
อ้าว
มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
มีพางกินคำใหญ่
นั่งนะแม่
<laughs> มีพางกินคำใหญ่ค่ะ
อืม
เอาซะเปล่า
มาเถอะลูก
เป็นได้
นั่งแม่แหละ
คือเหตุบทเพชรปันได้
มันเขือแล้วเฮ้ย
นะ
แข็งเลยฮะ มามาสิ
น้ำตัวเดียวออกมาแล้วบ่ได้ทางดังอยู่เลย
เป็นได้ได้
อ้าว
ลืมให้ไปซื้อน้ำแข็ง
เอา
คักคักเดี๋ยวพักหอมหน่อยโอ้ย
อืมกระปุกเท่ากับมี ประคอมหน่อยตู้เย็นลืมเอาออกมาในป่า ของนางเลยนางกินตัวนี้นางกินเพชรไม่ได้พี่น้ำมาดู
บ๊ายบายดู
เอาบายบายดู
กี่โมงก็มีเนาะ
<laughs> ถ้ากิน
เฮ็ดได้เป็นเฮ็ดได้เป็นอะไร
ให้ได้แสบนะให้ได้แสบนะ
แซ่บเยี่ยมนะเยี่ยมเฮ็ดอะไรเยี่ยมนะ
เฮียแล้วแหละ ให้ได้เยี่ยมนะ
เยี่ยมนะเอามือเฮ็ดนะแม่
ให้ได้เยี่ยมนะ
เยี่ยมนะนี่โป้นะเฮ็ดได้ล่ะ
ให้ได้ให้ได้เยี่ยมนะ
เฮ็ดบ่เป็นจ้ะ
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดได้
<laughs> อายของบ่เดียวนะ
เบิ่งลูกว่า
นี่เนาะทุกคน ลุย น้ำจิ้มน้ำเจียวซีฟู้ดก็มี
เอ็นว่าลูกเปะนั่นน่ะเยี่ยมเยี่ยมมันอยู่โปะลูก
ลุยเลยสะเพรา
นี่คือกันแล้ว
อ่ะสบายดีดูสบายดีดู
สบายเลยสบายดีได้เลย
เออเอฟซีมากินน้ำดูมาเด้อวัน
กินเด้อสิลูก
บอก
หอกไม่ดาวดูหอกไม่ดาว
บอกนะ
เอาไม่ได้ลูก
เอาห้องไม่ดาวดูห้องไม่ดาว
น้ำกระโตดูซ้ำโต
กินตามบ่ดูค่ะ กินตามด้วย
เออ
เริ่มไม่ได้
โอ้เย่
ไปแล้วเย่ไปแล้ว
ที่ได้นี่นะบ่อยากว้าวเห็นว่า
ครับคือเบอร์เลยเหรอ
ให้มีเบิร์นเออชุมหาเยอะอ่ะ
เนื้อเด้อ
มีเวิร์นลุยก่อน
ฟังแล้วบ่ฟังอ่ะ
คำที่สองเด้อเนี่ย
อืมเอาคำที่สอง
ละเลยเด้ค่ะ
มาฟังหอมหน่อย
กินคำที่สอง
เออก็หอมหน่อยทั้งหลายไปนั่งมันขึ้นไปแล้ว
อ่ะ
คือคำใหญ่บ่ได้
ฟ้องมาเถอะ
บ่
มันตอนใหญ่โพ
เอาคำที่สอง
ทีแหล่ท่านได้กินละ
ย้อยจะนะเอออีแม่เป็นมือกล่องฮะ เพื่อบอกว่ากินนะป้าก็โหลดบาง <laughs> เอากับสิกินคือกัน
เพิ่นพามาบางไว้ให้พ่อแม่บุญเทือง
ในทางไหนกินพักอยู่ได้
มันป้าบางก็
โอ้ยแหงคักแล้ว
เสือสีชมพูนะเพิ่นกินได้พักนะ
อืม
คำที่สองนี่นี่นะ
พักอะไรไม่กัด
นางมัก แซ่บบ่ เยี่ยมดู
อย่าท่าใส่ตัวเองร้ายเหยี่ยมกันดิ
เอ อ <laughs> เป็นได้
อุ้ย
เนี่ยพอกวะ ลุยงานตามฮะนะ งานกินฮะนะ มีกินทุกเทือ
ได้ไหม
ตามแล้วก็ไม่แม่ปรุง
อร่อยนะแม่อร่อยอยู่บ่
แซ่บอยู่บ่
แสบไม่ได้แสบ
อร่อยอยู่บ่เฮ็ดได้แซ่บนะ
ไม่ได้แสบนะลูก
เออลงกิน
แซ่บก็ปีนหนามาพี่ละว่าแซ่บนะ อือ เยี่ยมเลย
อะไร เยี่ยมนะเขามุ่มๆนะเยี่ยมนะ
เยี่ยมนางวะ
พูดออกเป็นตอน
เป็นอะไรจามเหรอ
คำใหญ่พอเนาะ
หลายคนกิน
เห็ดตอนใหญ่พอเนาะ
แซ่บ
เบิ่งทานางเพิ่นนะ
ตำ
มีป๊อกนี่ปอยาก
แม่ใหญ่เวิร์นแม่ใหญ่เผา แล้วก็น้องใจ
น้องใจ
แล้วก็ สะเด่น สะแหล่
เจ้าเด่นพอเติมเกี่ยวเจ้าเด่นมาอยากเขาก็
บ่แต้มคิ้วก็งามเว้ย
แต่อำได้
งามธรรมศาสตร์ได้ห่าง
ลงโทษ
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ลงโทษอะงามแมน
คนงามบ่แต้มคิ้วก็งามอยู่แล้ว
กิน กินตามแหละกับกินเผากินบ้างเนาะ
ไอ้วะนะ ทำมันเคยกินแล้วแต่
มีเขียวได้ป่ะ
เอาโทษนะ มันกินบางละบานเลยนะจ๊ะ
แนมเบิ่งอัน ใจดอกกินนะพู
งา
อือ
คนหนึ่งสองคนนักกลุ่มทหารนะใจลุยผู้เดียวพ่อ
อืมมันเอามาจะต่ำนะจ๊ะน่ะ
เอาไม่กินแล้วอ่ะ
ยอดตะจานตรงนะกูเหอะ
อืม
อีกทีเมื่อครับบ่ได้กินเลย
กินแบบคือสิแซ่บแท้เว้ย
ที่เมืองเหรอจ๊ะที่เมือง
แซ่บแล้ว
กินบ่ได้ย่านไผไหม้ท้อง
พอได้กินกุ้งเด้อ
ผลแรกเนี่ยเพิ่นอยากแห้งๆผลแรกเพิ่นอยากกินนะแม่ อื
นั่นแหละ
พ่อกุ้งกับพ่อ
กระดาษสิแก้แม่ตัวบ่ให้แก้ แม่ตัวมันแก้อยู่นี่เสีย
ใจเอาแล้วจ้ะ
ได้
แต่เอาแต่ทำกัน
แซ่บ แม่คน
เออนะ
เฮ้อ
กินแล้วก็ลงห้องหมอต่อ
พ่อเด้อ
นอนพุ่น
พ่อเด้อกุ้งเด้อ
ไปเผาคนโซ่ได้บ่แม่นอันสิไป <laughs> ไปหาหมอตรวจสอบท้อง
ว่าท้องเสียได้หรอไปหาหมอเป็นยังกินตามท้องเสียบ่ ไปเผาเอื้อยเดี๋ยวร้านร้านยิงร้านยิงด้วย
ใหญ่แห้งอะไรเนาะ
ไงสามโลไป
อืมหนังเลย
ได้ผู้หญิงจ้า
มันนี่มันไปใส่กันอันนี้
ลงคลิปอยู่บ่แหละ ออกมานะ
ฮะ
ออกมาแล้วลงคลิปอยู่บ่
อืม อันนี้ยังไงเวลาถึงมันท้ายมันจะป้อนยังว่าลงคลิปอยู่บ้าง
ทายที่ไหนก็ได้
โอ้
บ้างไหมบ้างไหม
อันนี้ป๊อกเป็นมือกลองยืนทายอยู่ฮะ
บางไหมครับท่านเขา
จนเอาออกแหละบางก็ได้
อืมเผ็ด
จำแจวอ่ะ
จำเลยนะ
ตามลำน้ำเจง
บอก
โนโน
เพชรมันมีไผกินนะ
ปินมานะกูว่าจะแสบจักนัวโอ้เอาเอามือตรงปากอยู่
กินไปหาเก็บปอกดู
พูนะ
ที่เราไปเธอคือไปลุงสาวนี่หว่า
ญาติขาวญาติขาว
นั่นนอนเด่นนั่นนอน
อยู่ในครัว
หว่า
อืมเป็นอยู่ในครัวนะเฮ้ยเลยนะ
อืม
แน่ห่างแล้ว
มันมีไผกินน้ำเด้อเพชรน่ะ <laughs> ไปแล้วมันนี้ไปแล้ว
จอกหนังก็จักอยู่เสียเด้อบัดนี้
อย่ายกอย่ายกเด้อจ้าเด้อ
ไปเอาจอกมาเด้อแม็กซี่เด้อ
อืม
อ๋อ ยืนเป็นมือกลองอยู่หันละจานนั่นแหละ
อ่ะแป๊บเดียวสิเบิดแหละบัดนี้ กิน
อืม
น่าไปกินเนาะ
เอาจอกมา
ว่าเรื่องกินเอาไว้ใจขึ้นมาแล้วจะมามาจุ่มแจ่
มาคือแม่ยินหาย
เริ่มหลายช่อง
อืม
เมื่อวานซื้อก็มาที่เมียขายหมด กลับมา
ผู้เฒ่าลุย เป็นไงใช่ป่ะ
เจอกับผู้ชาย
กินน้ำไปทางนั้นเหือแตกเหือแตกด้วยทุกคน
มาเด้อมาเด้อ
มาหลาย เบิร์ดมาเนี่ยอิ่มมาเนี่ย ลุยเห็นเบิร์ดยังในเดียวนะปะ ทางนั้นไปซื้อน้ำอ้อยไม่ไว้ไปกินน้ำแน่
กินเบิดแหละเพิ่งหนึ่ง
ดูจะเบิร์ดละกองหนึ่งดูดมาน้ำทางดูดมาน้ำทางมาจ้าน่ะกินแน่น้ำอ้อยน่ะ
แต่แล้วคนนั้นมาหอผีว่าได้เบิร์ดเหรอ
น้องใจน่ะ
มาให้ปลาไหลกินน้ำในลูก
ลุยหันเบิร์ดรถสภาพมันไปเพชรปันได ฮออัน น้ำอ้อย เรียกส่งน้ำอ้อย
น้ำแข็งมันใหญ่ มันเต็มน้ำน้ำแข็งเลยน้ำแข็งแรงเลย น้ำแข็งใหญ่กูกินก็ละ
สามพันมา
อะดูด
ไม่เชื่อเลย
ลุยไงเว้ยครับ
มันต้องมันเลยที่เนาะ
สะเพา
เปลือก
งั้นเดียวนางกินมันเบิดนะ
อืมแน่บ่
ฮ้อนฮ้อน
ไปไปกินน้ำลูก
ถ่ายเรื่องมีเบิร์นพอดีเอาเบิร์ด เกี่ยงค่ะปัญญังทุกคน
เบิดนะจ๊ะ
อิ่มบ่บัดนี้นะ
ยังเหลือแต่เส้น
มีได้แต่เศษจับน้ำมันเอาเด้อ
ตอนมันเบิดแหละพี่น้อง
อันนี้ได้สะอิ่มอยู่บ้านนี่นะ โอ้เออโดยว่าดูค่ะ
โดย
<laughs> โดยเห็นนะดินน้ำก้อน
โอ้ย
นี่เนาะทุกคนอิ่มบัดนี้ไปหาเจ้าหน่อยสิไปห้ามน้ำลงห้องหมอต่อนะทุกคนบัดนี้
เอามา
สิได้จบคลิปแล้วนะทุกคน ปีน้ามาดูอ่ะมาจบคลิปดูมาจบคลิปปะ สบายดีดู <laughs> ปินหนาฮักเกาะนี่ก็สบายดีกะอ่ะสบายดีดู นกมือสบนกมือสบายดี
ลงมือ
นกมือสบายดี <laughs> นกงามๆนกงามๆ
ลงพี่ดูเลยลูก
โนแบบปากี้นะปากี้โนไปละ
สบายดีวะดู <laughs> โอเคแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังไร พอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซาแหลนี่เด้อบ๊ายบายเอาบ๊ายบายดู บ๊ายบาย เออจูบล่า <laughs> จูบล่าพอ